สำหรับคนจะเฮ็ดโคกหนองนาครับมาฟังทางนี้ก่อนฟังทางนี้ก่อน ก่อนจะตัดสินใจเฮ็ดโคกหนองนาลงไป ว่าผลลัพธ์ผลดีเป็นจังไดครับพี่น้องเด้อ ครับโคกหนองนาสถานที่แห่งนี้ครับสี่ปีผ่านครับพี่น้องสี่ปีผ่านเด้อ สี่ปีผ่าน เป็นแบบนี้ล่ะสิมาเล่าประสบการณ์สู่พี่น้องฟังว่าควรเฮ็ดดีบ่ดีครับพี่น้องเด้อเกิดปัญหาหยังคือบ่อยากสานต่อเท่าใดหรือว่าเอาแค่นี้ คุณมึงครับพี่น้อง ดันคูนา ล่องบักใหญ่แล้วครับหมดประมาณหมื่นกว่าบาท เมื่อสองปีที่แล้วครับว่าจะสานต่อว่าจะปลูกต้นไม้ให้มันสุดบุญครับ มันเกิดปัญหาเพราะหยังครับพี่น้องเลยบ่อยากสานต่อครับระบบน้ำก็ดีครับบ่แม่นบ่ดีครับ เสียวน้ำขึ้นมาติดโซลาร์เซลล์ก็ดีครับ สวัสดีครับวันนี้เป็น อี พี ที่สามสิบสามครับพี่น้องเด้อ อี พี ที่สามสิบสามครับ อยากมาเล่าประสบการณ์สู่พี่น้องฟังว่าโคกหนองนา มันเกิดความยั่งยืนจริงไหมหรือว่าพี่น้องก่อนจะลงมือเฮ็ด ก่อนจะลงมือทำหลายคนล้มเหลว หลายคนบ่ประสบความสำเร็จหลายคนก็ประสบความสำเร็จครับ เพิ่นเฮ็ดจังใดหรือว่าแนวทางจังใด แต่ของกับผมนี่อยากเล่าประสบการณ์คร่าวๆสู่ฟังครับก็บ่ได้ล้มเหลว แต่ก็บ่อยากสานต่อปานใดครับพี่น้องเพราะว่าเหนื่อยครับพี่น้องเด้อครับโคกหนองนาแห่งนี้ครับกับผมเด้อ เอาแค่ทุนตัวเองมีครับพี่น้องเอาแค่ทุนตัวเองมีครับพี่น้องเด้อ ขุดสระก่อนอันดับแรกขุดสระครับแถวนี้จะเป็นร่องน้ำร่องน้ำพานเด้อขุดสระตรงที่ที่ลุ่มครับบ่ได้ขุดที่ดอนครับพี่น้อง ก็ ลึกอยู่ครับสาหน่วยนี้ครับก็ถือว่าใหญ่เติบครับ กว้างกับประมาณ สิบเมตร สิบเมตรยาวประมาณยี่สิบเมตรนี่แหละครับประมาณลึกสี่เมตรครับพี่น้องเด้อ สี่ปีผ่านแล้วครับบนคูสะก็ปลูกไผ่ไว้กินอยู่ครับไผ่กิมซุง ปลูกมะม่วงปลูกหลายอย่างอยู่ครับเมื่อก่อนก็ปลูกน้อยหนา แต่ว่าตกมาแห้งแล้งก็ตายหมดครับปลูกฝรั่งก็ตายหมดครับพี่น้องเด้อ แต้งนี่เป็นของ ขุดไม้ครับขุดไม้เมื่อปีที่แล้วครับพี่น้องขุดไว้กินปลา คือบ่ได้เน้นครับบ่ได้เน้นเพื่อ เป็น แบบว่าป่าสี่อย่างที่ยังคือเพิ่นว่านั่นล่ะ ไม้กินไม้ผลครับ ก็คืออีสานบ้านผมครับอีสานบ้านผมนี่มันเป็นสถานที่แห่งแรงครับมะม่วงมะม่วงแก้วเอาเม็ดปลูกครับพี่น้องสี่ปีผ่านแล้วครับ มันเกิดปัญหาอย่างคือบ่อยากสานต่อเท่าใดหรือว่าเอาแค่นี้ คุณมึงครับพี่น้อง ดันคูนา ล่องบักใหญ่แล้วครับหมดประมาณหมื่นกว่าบาท มาสองปีที่แล้วครับว่าจะสานต่อว่าจะปลูกต้นไม้ให้มันสุดพุ่นครับ มันเกิดปัญหาเพราะหยังครับพี่น้องเลยบ่อยากสานต่อครับระบบน้ำก็ดีครับบ่แม่นบ่ดีครับ เดี๋ยวน้ำขึ้นมาติดโซลาร์เซลล์ก็ดีครับ ปัญหาอันดับแรกครับ อ่าพี่น้อง สังเกตวัว วัวไล่ทุ่งมันเยอะครับพี่น้องเด้อวัวไล่ทุ่งมันเยอะครับปัญหาแรกครับ จะสิล้อมดีปานใดครับหมุนเขามาหมดครับพี่น้องเด้อวัวไล่ทุ่งมีหมดครับ มีทุกหัวละแหงอีกปัจจัยหนึ่งครับเพิ่นว่าได้คิดคือเฮาครับหน้าข้างเคียงหรือว่า คนเลี้ยงวัวไล่ทุ่งครับเนี่ย เพิ่นบ่ได้คิดคือเฮา หรือว่า ผมเคยดูนะปลูกขึ้นไปครับ ปลูกขึ้นไปว่าจะล้อมให้เสร็จแต่ว่าที่ไหนได้ ก็ยกเลิกครับ ทีมโครงการครับพี่น้องก็คือปัญหาแรกครับ ปัญหาที่สองครับ ดินครับพี่น้องเด้อ ดินจะสู่ดินในสวนบ่ได้ครับดินในสวนบ่ได้ ปัญหาดินครับคุณจะบำรุงดีแค่ไหนครับ ถ้าดินคุณไม่ดีครับเริ่มปัญหาแรกครับ ขนาดผมคัดสรรต้นไม้ผมก็ว่าผมผู้หนึ่งแหละครับคัดสรร พืชไม้ก็เลยเหลือให้มันเหลือตั้งแต่กล้วยน้ำว้า กล้วยหอมบ่ปลูกครับพี่น้อง เหลือฝรั่งฝรั่งก็ตายไปหลายต้นครับปีที่แล้วแห้งแล้งเด้อยืนต้นตายครับให้มันเหลือแต่กล้วยน้ำว้า ให้มันเหลือแต่กล้วยน้ำว้า ที่แรกมีโครงการว่าจะเฮ็ดบ้านอยู่ตรงนี้ครับ บ้านหลังน้อยๆทำโซลาร์เซลล์ขึ้นมา แต่มึงแล้วครับพี่น้องเด้อ ผลผลิตที่เราจะยังชีพนี่ มันมันจะบ่เต็มร้อยวันไหนบ่คือสวนอยู่ในบ้านครับสวนอยู่ในบ้านเรานอนเฝ้าทุกวัน แต่เราจะมานอนเฝ้าอยู่กลางทุ่งนี่ครับปัญหาหลากหลายครับปัญหามากมาย หรือว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับ แนวโคกหนองนาถ้าเราทำทุกคนครับ หรือว่าทำทุกบ้านทำทุกนาเนี่ย มันก็เกิดความยั่งยืนเลยครับเจ้าทำข่อยทำเจ้าอาศัยข่อยข่อยอาศัยเจ้าแต่ว่าว่าแมนครับถ้าเราทำคนเดียวครับพี่น้องเด้อ ทำคนเดียวเปิดปัญหาแน่นอนครับกับวัวไล่ทุ่งปัญหาแรกครับ แม้แต่ปลาในสาครับเฮาบ่อยู่ครับบางครั้งก็มีเจ้าของครับพี่น้องเด้อ หรือว่าจะเป็นของที่เฮาเอามาเก็บไว้ใส่ทำสวนทำหยังครับ มีเจ้าของหมดครับพี่น้องถ้าเราไม่ดูแลหรือว่า บ่ลงมาเมืองครับพี่น้องเด้อ ไม่ลงมาดู มีเจ้าของหมดครับบ่ว่าสิเป็น ผลผลิตจากการทำสวนหรือว่าปลูกต้นไม้ ก็ได้ผลผลิตได้มากในน้อยครับมีเจ้าของครับ <laughs> คือปัญหาที่สองครับ และปัญหาที่สาม ความแห้งแล้งครับพี่น้องเด้อความแห้งแล้งนี่ ต้นไม้จะบ่เจริญเติบโตครับพี่น้อง ความแห้งแล้ง ครับความแห้งแล้งก็อีกปัญหาหนึ่งครับความแห้งแล้งจะทำให้ต้นไม้โตช้า ความชุ่มชื้นบ่มี หรือว่าบางทีบางท่านก็บอกว่าทำโคกหนองนาทำ ป่าสี่อย่างมีคลองไส้ไก่ครับขุดลงไปครับพี่น้องเด้อ ขุดไปถ้าดินตรงนี้มันบ่มีความชื้นเท่าใด หรือว่าบ่อุ้มน้ำเท่าใดครับพี่น้องกะไร้ประโยชน์ครับหน้าแล้งเด้อ หน้าแล้งนี่ต้นไม้จะตายหลายครับพี่น้อง แม้คุณจะบำรุงดีแค่ไหน ผมเหรอครับสี่ปีผ่านแล้วครับก็ถือว่าบ่บ่ได้ประสบความล้มเหลวครับพี่น้องแต่ว่าก็ไม่อยากสานต่อครับ ก็คือเอาแค่นี้ครับทำไปก็เหนื่อยเปล่าครับพี่น้องเด้อ ว่ามันเหนื่อยดอกครับก็หยุดหยุดซ้ำนี่ครับก็โอเคแล้ว บ่บ่ต้องมาติดโซลาร์เซลล์บ่ต้องมา อ่าสร้างบ้านอยู่พี่เพื่อตากอากาศเพราะว่า ถ้าร้อนประมาณห้าสิบองศาปีนี้หรือว่าสี่สิบเก้าองศาครับ ต้นกล้วยหรือว่าหลังผมนี่ครับที่ปลูกไว้ก็ อาจจะยืนต้นตายได้ ขนาดกล้วยน้ำว้าได้ครับถ้ากล้วยตระกูลหอมนี่ ไปแล้วขนาดนี้ครับพี่น้อง ปัญหาหลายอย่างครับสำหรับโคกหนองนา หรือว่าคนบ่มีประสบการณ์คนคิดว่าอยากเฮ็ดลงมือเฮ็ดครับ เฮ็ดสวนผสมผสานดีกว่าครับพี่น้องเด้อคือผมเฮ็ดอยู่บ้านล่ะครับเฮ็ดสวนผสมผสาน แม้แต่ต้นไม้ที่ อ่าหลายๆต้นเป็นฝรั่งเป็นอะไรซื้อมาผมยัง ย้ายไปปลูก ที่บ้านแล้วครับหรือว่าจะเป็นอินทผลัม ย้ายไปปลูกแล้วครับเพราะว่าอยู่ตรงนี้ครับหน้าแล้งบ่สามารถเจริญเติบโตได้ครับเพราะมันเป็นดิน ดินดินที่แห้งครับมีหินพร้อมครับ แม้แต่ดันขึ้นมาครับพี่น้องเด้อที่แรกว่าจะต่อ น้ำขึ้นไปเดินสายครับการลงทุนที่มากมาย บ่บ่บ่น่าจะเฮ็ดครับพี่น้องเด้อสำหรับความคิดของผมครับการลงทุนที่เสียผลประโยชน์ บ่น่าจะเฮ็ดเพราะว่าโคกหนองนาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ที่ลงทุนสูงครับหรือว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่เรา กู้เงินมาเฮ็ดสำหรับผมบ่ บ่ได้กู้เงินมาเฮ็ดครับพี่น้อง ทำที่แค่เราทำได้เท่าที่เรามีทุนครับ ก็บ่ได้ล้มเหลวครับแต่ว่ากะ เมื่อยอยู่ครับแต่เฮ็ดไปอีกครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้ง แห้งแล้งผลไม้จะเฮาจะได้กินมันก็หน้าฝนอย่างเดียวครับหน้าแล้ง ไม่มีอะไรกินครับ เพราะว่า ก็ล่อมะม่วงครับมะม่วงสี่ปีผ่านแล้วก็ยังซ้ำนี่ครับ กิ่งตอนเคยมาปลูกแล้วครับพี่น้องกิ่งตอนถ้าเราดูแลไม่ดีก็ตายครับพี่น้องผมเลยเอาเมล็ดปลูก ครับ อยากเล่าประสบการณ์สู่พี่น้องฟังถ้าพี่น้องจะเฮ็ดโคกหนองนาครับ พี่น้องอย่าเน้น เน้นหยังไรครับจังผมนี่ เน้นหยังครับพี่น้องขุดบ่อนี่ เอาปลาไปกินครับพี่น้องปลาธรรมชาติครับ จะบ่ปล่อยปลาแบบอย่างอื่นครับเพราะว่าปลาธรรมชาตินี่ เขาปลาเล็กกินปลาใหญ่ปลาใหญ่กินปลาเล็กประมาณนี้ครับพี่น้องถ้าเอาปลาแบบบ่แม่นธรรมชาติมาปล่อยร่วมกันครับ มันจะเอียงล่ะ อย่างปลาช่อนปลาอย่างต่างๆเนี่ยมันจะกินปลาเล็กหมดครับพี่น้องเด้อปล่อยในบ่อเดียวกันบ่ได้ครับพี่น้อง สำหรับการจะเลี้ยงปลาครับถ้าจะปล่อยปลาพวกปลานิลปลาตะเพียนปลาอย่างนี้ ห้ามมันมีปลาพื้นบ้านเด็ดขาดครับพี่น้องมันจะกินกันครับพี่น้องเด้อ สำหรับก่อนจะเลี้ยงปลาครับแต่เลี้ยงตะดุกให้ดุก อย่างเดียวครับปลาดุกอุยปลาดุกหยังครับ สำหรับผมนี่ก็คือ เน้นปลาธรรมชาติครับบ่อนี้ไม่เคยสะ บ่เคยเอาน้ำออกครับสี่ปีผ่านแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ถือว่าเอาแหเมื่อวานไปกินได้ครับพี่น้องเด้อสำหรับความคิดของผม ทางคุณกับขุด ขุดไว้อีกแล้วเป็นของพี่ชายครับขุดเมื่อปีที่แล้วเอาปลาไปกินด้วยกันแนะนำอ้ายเพิ่น แต่สำหรับบักซีดาบ่บักฝรั่งครับพี่น้อง ก็ได้ติดลูกหมดแล้วครับแต่หน้าแล้งไม่มีครับ สู่อยู่บ้านอยู่สวนเฮาบ่ได้ครับพี่น้องเด้อ สู่อยู่สวนเฮาบ่ได้ หรือว่าจะเป็นครับ คล้องใส่ไก่บ่ครับพี่น้องคล้องใส่ไก่ คล้องใส่ไก่ครับ บ่บ่สานต่อครับขุดไว้ซื่อๆที่แรกว่าจะเลี้ยงปลาล่ะครับพอศึกษาดูแล้วการเลี้ยงปลานี่ จะปล่อยปลาธรรมชาติครับมันจะกินปลา ว่าเป็นธรรมชาติครับพี่น้องเด้อ สำหรับพูนบ่ พูนนั่นครับ หมดเงินไปหมื่นกว่าบาทครับใส่รถไถดัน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 คู่เพื่อว่า จะปลูกต้นไม้กะ กับบ่สารต่อครับพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่ครับ สำหรับมะม่วงครับมะม่วงแก้วดำครับพี่น้องก็สี่ปีผ่านแล้วก็คิดว่าบ่เกินสิบปีหรอกครับ เห็นลูกครับแต่รากแก้วมันเยอะครับพี่น้อง สำหรับไผ่กิมซุงบ่ครับไผ่กิมซุงเด้อก็ได้กินนอแล้วครับ แต่ข้อเสียครับ บ่ดีครับมันหกครับ <laughs> เจ้าก็ว่าหกแล้วบ่คิดมันว่า สิโค่นออกแล้วครับเพราะว่าปัญหาที่มันรกนี่ต้องตัดอยู่เรื่อยครับไผ่กิมซุงมันแตกหน่อเยอะ ได้กินอยู่ครับแต่ว่าปัญหาหลายปัญหาครับ มันรกหรือว่าข้าวทางนี้ก็ บ่สามารถปีล่วงได้ครับไก่ต้นไผ่ หรือว่าอีกปัจจัยหนึ่งรกกว่านี้ครับขนาดสางกออยู่เลยงูกับมาอยู่ครับ เป็นงูตระกูลงูมีพิษ ครับพี่น้องเด้อมะม่วงครับมะม่วงมะม่วงแก้วครับเห็นมะม่วงแก้วอย่างเดียวครับพี่น้องเด้อ หรือว่านู่นครับไผ่ครับปลูกสี่ปีผ่านครับได้กินนอหมดแล้วครับ กินนอหมด แต่กะ หยุดซ้ำนี่แหละครับว่าปลูกตัวได้ไผ่ครับเพราะว่าดินมันแน่นแล้ว เรียกว่าอาจจะไปทำฟืนทำถ่านแล้วเพราะไผ่กิมซุงมันดีครับ เอาไว้หลายก็บ่ดีครับไผ่ครับปัญหาคือมัน สัตว์เลื้อยคลานมาอยู่ครับ โคกหนองนาถ้าปล่อยมันรกครับบ่ดีครับพี่น้องเด้อถ้าปล่อยมันรกไม่ดีครับ ฝากพี่น้องไว้ให้คิดครับเพราะว่า ปัญหาหลักคือมันมีแหล่งน้ำมันมีป่ารกครับส่วนมากจะเป็นงูหรอครับมาอยู่ อย่าบ่คือเขาปลูกไผ่ไว้ในดงนี่ครับตั้งตั้งไร่ผมนี่ ปลูกไผ่กิมซุงไว้ประมาณยี่สิบสามสิบกอครับเพราะมีปัญหาเลี้ยง สัตว์เลื้อยคลานไปอยู่เพราะว่าเขาไม่มีแหล่งน้ำ ถ้าไผ่มาปลูกไว้แหล่งน้ำครับมันก็ดีอยู่ครับพี่น้องเด้อ ดีอยู่ร่มเย็น แต่ว่าถ้าเราไม่สามารถ ทำความสะอาดได้ครับทำให้หญ้ารก ปัญหาเหรอครับสัตว์เลื้อยคลานหรือว่างูครับพี่น้อง ครับก่อนจากลาครับพี่น้องก่อนจากลาเด้อ ผู้ใดสิเฮ็ดโคกหนองนา หรือว่าก่อนจะเฮ็ดครับจะ ถ้าเขาเฮ็ดตามมีเงินครับมีเท่าไรทำเท่านั้นครับพี่น้องเด้อบ่เกิดปัญหาครับคือผมนี่ ถึงจะล้มเหลวหรือว่าบ่ล้มเหลวกับบ่เกิดปัญหาถ้าเราไปกู้ ธนาคารมาทำหรือว่าทำตามโครงการ ที่เขาเขียนผังไปแล้วผู้เขียนปากกาเขียนผังให้แล้ว ถ้าล้มเหลวมา หรือว่าบ่มีอยากมีกินบ่มี สิ่งที่เฮาสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ คุณจะกินหยังครับคุณจะใส่ไปใส่ดอกเบี้ยครับฝากไว้คิดครับฝากไว้ให้คิดครับพี่น้องเด้อขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมขอบขอบคุณขอบคุณ